แคนอติรุธไง
แค่
คุณสายข่าวนี่
พูดเหมือนนักข่าวอ่ะ
นั่นไงหนูต้องได้รับแฮชแท็กกับเขาบ้าง
ที่ แคนอติรุธลง cover เพลงคนมีเสน่ห์อ่ะที่ยอดดู40,000อ่ะนี่ดูไป40,000เลยคนเดียว นี่อ่ะคนนี้นะ
319อะไรอย่างงี้บ้าง
เออ
เดี๋ยวแคนไม่มายังโดน
โดน
เพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้เดี๋ยวของรางวัลของเราเนี่ยคือให้พี่เซลฟี่กับกันแล้วก็ตั้ม
ครับ
3 act นะคะให้3 act เลย
ครับ
ท่าไหนก็ได้
ครับ
นะพร้อมไหมพี่
เราลงดีกว่าเนาะให้เขาอยู่กันเป็นส่วนตัวบนเวที3 คน
เดี๋ยวเรา ดูข้างล่างดีกว่านะอ่ะถ้าพร้อมแล้ว act แรกมา 1
ตั้งทำหน้าเป็นเหมือนเป็นแคน
2 3เอา
เป็นอะไรนะเป็นอะไรนะ
ทำหน้าเหมือนแคนนี่
คุณ
ทำหน้าให้เหมือนแคน
เหมือนพี่แคน
โอ้โห
กี่ act แล้วกี่ act
ผมชอบคุณพี่แอนมากเลย
ใช่
เออ
ครับผม
ขอเสียงกับแอนแคนครับผมแอนแคนแอนแคน
แหมคุณเขาลงรูปคุณทำไมไม่แอนกันหน่อย
อ๋อแคนกันแคนกันแคนกันแอนแคนกัน
แอนกันแอนกัน
แอนกันนะคะ
น่ารักจังเลย
อันนี้เป็นหนึ่งกิจกรรมดีๆผ่านไปแล้ว
ครับผม
ครับผม
เหลืออีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ
อีกหนึ่งกิจกรรมที่ฝากไว้ก็คือให้ทุกคนเนี่ยร่วมสนุกผ่านการส่ง SMS
ครับ
เลือกเพลงรอสายที่คิดว่าโดนใจพร้อมเหตุผลให้กับกันนภัทรและตั้มวราวุธ
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
ตอนนี้ทั้งสองคนเขาก็ได้เลือกมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช
ครับผม
่
มีในใจแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะสำหรับข้อความเพลงโดนใจเพราะฉะนั้นเราจะให้ทั้งสองคนนี้ใช้วิธีการโทรไปดีกว่า
ครับผม
ครับผมโทรไปที่เบอร์ที่เราเลือก
โทรไปเลยเหรอ
ใช่ค่ะตามหมายเลขที่เลือกมาเนี่ยนะคะว่าใครส่งข้อความเพลงโดนใจมาหมายเลขโทรศัพท์จะขึ้น
นะครับ
ครับ
นะคะแล้วก็เดี๋ยวให้โทรไป
หยิบโทรศัพท์ไว้ให้ดีเปิดเสียงเปิดเสียง
เตรียมนะครับ
เดี๋ยวเนาะ
มีไหมครับมีใครลืมโทรศัพท์ไว้บ้านไหมครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไม่มีเนาะ
เขาต้องส่งได้สิเขาต้องส่งที่นี่
เดี๋ยวตั้มจะเริ่มโทรก่อนนะฮะ
เริ่มโทรก่อนนะครับผม
ครับ
กดโทรแล้วครับ
และข้อความที่ตั้มเลือกคือเบอร์นี้ครับผม
ดูโทรศัพท์ให้ดีๆนะคะคุณไม่เปิด
เอาละฮะ
speakerphone หรอ
แล้วยกมือนะครับแล้วยกมือนะฮะ เพลงอะไรครับ
ของใครดังคะ
เพลงอะไรครับตั้มครับ อ้าวรับไปแล้วครับ
รับไปแล้วอ่ะยังไม่ทันฟังเพลงเลยรีบรับทำไมล่ะครับผม
เอ้าอยู่นี่
ใครเนี่ย
ใช่
นะฮะ
อยู่นี่เหรอ
ต้องให้เราฟังเพลงก่อนนะว่าคุณใช้เพลงแกรมมี่หรือเปล่า
ฮัลโหลก่อนครับ
เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
เอาใหม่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 
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
วางไปก่อนสมมุติว่ายังไม่ติด
เฮ้ยสมมติเอาสายตัด
อุ้ยตัดไปแล้วอะ
กดทีมือลั่นโทษทีครับผม
โห
มือลั่นมือลั่น
อย่าเพิ่งรับนะอย่าเพิ่งรับนะขอฟังเพลงก่อน
ครับผม
เอาใหม่เอาใหม่
ขอเช็คเพลงก่อนนะ
นี่โทรศัพท์พี่เดียใช่ไหม
ใช่ ของพี่อยู่นี่
ผู้ชายดีๆเพลงของผมเพลงของผม
เออ
เกลียดการทำหน้าเบ๋อเพราะบอกชื่อเพลงทำหน้าเบ๋อนะครับ
โอ๊ย นี่เพลงตั้มเหรอเนี่ย
เพลงผมเอง
เพลงตั้มเหรอไม่รู้
ทำมันไม่รู้จัก ไม่มีรสนิยมเลยครับผมพี่เดีย
ชื่อ
บอกรับเถอะครับผมรับได้แล้วโอ้โห
โอเค เพลงผ่านแล้วเพลงผ่านแล้ว
ไหนคุยกับเขาหน่อยเร็ว
ทำอะไรอยู่ครับเสียงดังโวยวายมากเลยครับ ออกมาเร็วออกมาเร็ว เชิญครับ ครับผม
ตบมือด้วยครับ
เชิญครับ
ชื่ออะไรครับ
แนะนำตัวครับ
พี่ดาว
พี่ดาวนะครับผม
สวัสดีครับพี่ดาวครับผม
พี่ดาว
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาครับ
ชีวิตถึงได้เจอผู้ชายดีๆ
บอกเลยเราประทับใจที่เลือกเขา ซึ่งน้อยคนมากที่เลือกเพลงนี้อย่าเรียกว่าน้อยคนที่เลือกน้อยคนที่รู้จักนะครับผมดีใจดีมากๆเพลงนี้ดี
เออ เออ ครับผมตั้มก็เลยเลือกเพลงนี้
นะครับ เลือกเพลงนี้ให้เลือกเบอร์คุณพี่เราไม่รู้ว่าเป็นพี่เขาไง
ก็เลือกคุณพี่ด้วย อ๋อ
เราก็เลือกเบอร์นี้
ครับผม
นะครับผมรู้สึกโอเคไหมดีใจไหม
นี่เอลสันด้วยนะคะ
อ่า
ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถูกต้องทุกอย่างแบบนี้เรามีของรางวัลจาก
ผม
GMM Grammy มอบให้นะคะ
ครับผม
นี่
อ่ะโอ้มาให้ตั้มมอบเลยฮะ
ครับผม
อันนี้ถูกลิขสิทธิ์นะครับผม
ใช่ค่ะ
ลิขสิทธิ์ครับผม
เรื่องลิขสิทธิ์นี่อย่าเพิ่งคุยกันตอนนี้ ครับ
ถ่ายรูปฮะ
ถ่ายรูปกันนะฮะ
ร้อนหนักนิดนึงครับผม
คุณออฟ
ผมก็อยากถ่ายด้วยไม่ได้เหรอ
เนี่ยเป็นคนไม่ชอบถ่ายรูปอีกแล้วพี่ออฟอะ
เราก็เป็นศิลปินแต่ว่าไม่ได้รับเชิญนะคะ
ครับ
นี่โอ้โหได้ไปทั้งแบบเซตอย่างนั้นเลยอ่ะ
ฮะ
ต่อไปเนี่ยนะคะเตรียมตัวกันให้ดีนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับขอเสียงกับพี่ดาวด้วยครับ
ยังมี ขอบคุณ
เฮ้
ขอบคุณครับผมแอนแคร์ไม่ได้แล้วแอนแคร์ไม่ได้นี้นะฮะ
ย้ำเขาจังเลยเนาะ
ไม่จริงๆอ่ะต้องเรียกว่าแคนแอนกัน
อ๋อ
แอนอยู่ตรงกลางแคนแอนกัน
โอ้
ตั้ม
ชอบตายเลยชื่อนี้ชอบตาย
แล้วแฟนคลับตั้มเขาไม่มีอย่างนี้บ้างเหรอ
ไม่มีครับผมครับผมไม่มีครับผม
เพราะฉะนั้นอีกคนนึงนะคะนี่ก็คือเพลงรอสายที่กันเลือกไว้
อ่ะ
ครับ
ค่ะเตรียมโทรศัพท์เอาไว้ให้ดีๆนะคะกันจะโทรไปแล้ว
ครับ
ผมจะโทรไปนะฮะ
นะคะ
อย่าเพิ่งรีบรับนะฮะขอฟังเพลงแป๊บหนึ่ง
ใช่ขอฟังเพลงแป๊บนึงนะฮะ
พี่เปิด speaker phone
อะไรนะ
speaker phone
สำเนียงมีที่ไหนมาเนี่ย
yeah เพิ่ม volume volume yeah โอเค
อ่า
มาแล้ว
โอ้โห
อันนี้ชื่อเพลง
คนที่ไม่คู่ควร
อ๋อ ทุกคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
อันนี้เรารู้จัก
เพลงนี้พี่เดียรู้จักครับตั้ม
คนที่ไม่คู่ควรนะโอเคครับผมเพลงผ่านครับ
เอามาแล้ว
ฮัลโหล
อ้าวไม่คุยกับกัน
ฮัลโหล ฮัลโหล
เขาไม่อยากคุยผ่านโทรศัพท์แล้วฮะ
อ้าว ฮัลโหลตัวเอง
คุยสิคุยเอาคุยสมมติเดี๋ยวสมมติว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันหันไปนู้น
ฮัลโหล ฮัลโหลเสียงฮัลโหล เออ
เรากันไว้เรากันไว้
ฮัลโหลตัวเอง
คุยสิคุย
คุยพี่
ฮัลโหล
คุยสิคุย
เฮ้ยตัวเองอ้วนปะเนี่ยตัวเองอ่ะ
ทำไมพี่รู้ถึงขนาดนั้นอะ
ไม่ดูเสียงเหมือนคนอ้วนอ่ะใช่ปะ
เอาเหรอไม่หรอกแค่แบบว่า ท้วมๆมีน้ำมีนวล
อ๋อ
มีความในใจอะไรอยากบอกไหมฮะ
มีความในใจอยากบอกไหมครับ
พี่เขาอยากบอกว่าไม่ได้อ้วน
ไม่
พอดีอาหารบนเรืออร่อยเพิ่งกินเมื่อกี้นี้เลยเท่านี้
ตอนแรกผอมมา
เลยผอมมาเลย
เหมือนเขาเกลียดเดีย
ทำไม
เอาไมค์เข้าไปให้
โอเคโอเคครับ
เชิญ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 
เชิญค่ะ
เชิญครับ
เชิญ
เขินอะไรเบอร์นั้นล่ะพี่
พี่บิ๊ก
ครับผม
สวัสดีครับพี่บิ๊กครับ
พี่บิ๊กครับ
ครับพี่บิ๊กสวัสดีครับ
พี่บิ๊กชื่อเล่นฮะ
ก็ชื่อบิ๊กเปล่า
ชื่อเล่นชื่อบิ๊กไง
อ๋อ งงนึกว่าถามเขาไง
เออเล่น
ถามเหตุผลหน่อยว่าทำไมถึงเลือกเพลงนี้ครับผม
จริงๆพี่เลือกกี่เพลงครับ
เลือกทุกเพลง
ก็คือทุกเพลงของผมนี่คือเป็นเพลงรอสายของเขาก็จะแบบวนกันไปวนกันมา
อ๋อ
แต่ว่าเหตุผลที่เขาเขียนเนี่ยเขาบอกว่าเขาชอบเพลงเท่าที่รู้คือฉันรักเธอเพราะว่า
อ๋อ ครับ ครับ
เขาบอกว่าอะไรนะไม่ว่าเวลาจะผ่านมานานแค่ไหนก็ตาม
ก็ยังรู้สึกแบบนี้
น่ารักเนอะ
น่ารัก น่ารักอ่ะ
นะ
พี่มีอะไรพูดกับ
ไม่มีครับ
พี่บิ๊กอ่ะ อ้าว
อ้าวขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากที่รัก
ไม่มี
มีของรางวัลอีก
ผม ไม่ได้
ถ่ายครับถ่ายครับ
เอาไม่ได้ไง
ใช่
ถ้าอยากถ่ายรูปคุณไปหาแคนแอนกัน แต่นี่เป็นของรางวัลของทาง GMM Grammy มอบให้
ครับ
อ่า
นี่ถ่ายรูปครับผม
รูปพวกเรานี่จากนี้ไปนะโทรศัพท์คุณไม่ได้นะ
ครับ นี่ก็เป็นของรางวัลสุดพิเศษจาก GMM Grammy ของเรา
ใช่ค่ะใครมีกล้องก็หยิบมาถ่ายภาพเป็นที่ระทึกได้นะคะณตอนนี้
ขอเสียง
ครับ
ครับ
กับพี่บิ๊กด้วยครับผม
ระทึกยังไงเนี่ยครับไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
ตั้มขอบคุณตั้มมากเลยนี่พิธีกรคู่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะ
ครับผม
ผมขี้เกียจแก้แล้วผมเบื่อ
ครับ
แม่วันนี้นะคะทั้งสองคนเนี่ยมาร่วมกิจกรรมกับทางผู้โชคดีจาก
ครับ
AIS ด้วยนะคะซึ่ง
ครับ
นี่กว่าพันคนนะได้มา 70 คน
เออ โอ้โห
คุณคือผู้โชคดีสุดๆไปเลยปรบมือ
ปรบมือตัวเองหน่อยฮะ
ขอเสียงด้วยนะครับ
ครับพวกคุณโชคดีมากเราสองคนก็โชคดีเหมือนกันที่ AIS
ที่
ครับ
เลือกพวกเรามา
ถูก
วันนี้ได้มาเจอทุกคนแล้วก็ได้มาร้องเพลงเพราะๆ
ครับ
ให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับผม
จริงๆต้องขอบคุณกิจกรรมดีๆแบบนี้นะที่ AIS จัดให้นะฮะพวกเรานะครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
ศิลปินแล้วก็แฟนๆของเรานะครับผมได้มาร่วมรับความสุขที่ดีกันในวันนี้นะฮะ
ครับ ครับผม
เรียกว่าอาหารอร่อยบรรยากาศก็ดีนะครับผมคอนเสิร์ตก็สนุกสนานมากนะครับวันนี้ขอบคุณ
ครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามกิจกรรมต่างๆของ AIS ด้วย
ใช่ครับผม
นะครับผม
ก็เข้าไปติดตามได้นะฮะใน www.callingmelody นะครับผม .net นะครับผมเข้าไปติดตามในนั้นก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะฮะให้คุณได้ติดตามมีเพลงมากมายให้ไปเลือกโหลดกันนะครับ
ครับ
ครับหรือว่าใครที่อยากจะดาวน์โหลดเพลงต่างๆหรือว่า
ครับแต่ ยังไงฮะ
อยากจะจัดการเพลงต่างๆใน inbox ของคุณเนี่ยก็สามารถโหลดแอปได้นะ
ค่ะ
ครับ
ครับผม Calling Melody App นะครับผ่านทาง App Store หรือว่า Play Store ก็ได้นะครับ
ครับผม
ครับผมแต่ว่าตอนนี้หลายคนที่พลาดหวังไป
ค่ะ ค่ะ
ครับ
จากการถ่ายรูป
ฮะ
จากของรางวัลพิเศษเมื่อกี้นี้
จ้า
ยังมีอี
ยังมีอีก
เออ
ก2 ชิ้นนะครับเอาอย่างนี้แล้วกันเราเนี่ยมีหมายเลขโทรศัพท์ของทุกคนอยู่แล้วอยู่ในกล่อง
ครับผม
แต่
ครับผม
นี
ตอ่นที่ลงทะเบียนตอนเริ่มงานเลยเนี่ยนะคะทุกคนจะใส่หมายเลขโทรศัพท์ไว้ในลูกบอลนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวให้กันกับตั้มค่ะ
ครับ
ครับ
หยิบมาคนละหนึ่งลูก
ไม่
ครับ
หมายเลขผู้โชคดีไม่ต้องทำใช่
ต้องทำอะไรเลย สุ่มเลย
ซึ่ง
อันนี้ใช้ดวง
อ่ะ
อันนี้ใช้ดวงเลยนะฮะ
ครับผม
ตุบตุบ ตุบตุบ ตุบตุบ
มาแล้วฮะ
ตอนรู้นี่ต้องมีเสียงด้วยเหรอฮะ
ครับผมตื่นเต้นอ่ะ
แอดแอด
แอดแอดคุ้นคุ้น คุ้นคุ้นเหมือน16วันเจอครั้งหนึ่งอะแอดแอดอะ
เมื่อวานอะโดนไปเยอะมากเลย
เอาพวกเราหวยออกแล้วกินอะไรกันดี ไม่ได้ถูกนะคือไม่มีอะไรกินกินอะไรกันดี
ผมได้แล้ว
ได้แล้วเหรอคะ
และเบอร์ที่ผมหยิบได้นะฮะ
เตรียมโทรศัพท์กันอีกแล้วนะหยิบขึ้นมาดูใครปิดเสียงปิดสั่นก็อดเนาะ
เอาเราโทรไปบอกเลยนะฮะ เราโทรไปบอกเลย
ผมโทรนะ
โทรแล้วนะการโทร
นะครับ
โทรนะครับ
แล้วนะ
ของตั้มเดี๋ยวให้ทีมงานนะครับ
เช็คเพลงด้วยเช็คเพลงด้วยถ้าเพลงไม่ใช่ค่ายแกรมมี่นะฮะ
ค่ะ
เราก็จะไม่ให้ รางวัลนี้
นี่ครับ ใคร
บอยพีซเมเกอร์ สวัสดีครับ
ใครที่ทางบ้านโทรมาตอนนี้นี่หงุดหงิดมากนะครับผม
สวัสดีครับ
ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ
ตอนนี้คุณอยู่บนเรือป่ะครับ ฮัลโหล
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ครับใช่ครับมาเลยฮะ
ฮัลโหลครับ ขอชื่อด้วยฮะ รัตนาวดี
ใช่ไหมคะ พี่รัตนาวดีถูกต้องตรงกันค่ะ
นามสกุลเขาครับผม ครับผม
เอาตบมือ
เชิญเลย
เชิญครับพี่สุกัญญาครับผม
เลย
เชิญค่ะ
นี่
ทุกคนจะต้องมีหน้าตัวเองอยู่ในภาพนี้นะคะ
ข้างหลังยังว่างนะฮะข้างหลังยังว่าง
ใครบังใครบัง การบัง
การทำตัวเล็กหน่อยฮะการทำตัวเล็กหน่อย
โผล่หน้าไปให้ได้นะคะทุกคนคะ
ขึ้นมายืนบนเวทีได้เลยนะครับ
อ๋อเดี๋ยวพอเขานับ1 2 3เราจะกระโดดเนาะ
<laughs> นี่นะครับ ถ่ายรูปร่วมกันไหนๆก็ไหนๆนะครับช่วงนี้ฝากรายการเที่ยงรายวันด้วยนะครับ
ใช่ค่ะทางช่องวัน 31 นะคะเดียกับออฟก็อยู่ในรายการนั้นด้วยนะคะเที่ยงรายวัน 11:30 นค่ะ
ครับผม
รวมไปถึงวันบันเทิงเดียลิลลี่แมกราดกับพี่เป้วิศวะด้วยนะคะ
วันบันเทิงเสาร์อาทิตย์ก็มีนะฮะ
ใช่เดียกับออฟนั่นเองนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกันนับ1 2 3แล้วทุกคนเฮ่นะคะ
1 2 3
1 2 3เฮ่ เอาอีกนะ1 2 3เฮ่ ระวังบังเพื่อนด้วยนะคะมือเฮ่นะ เอาทำท่าโทรศัพท์ทำท่าโทรศัพท์ทำท่าโทรศัพท์
หนึ่งสองสาม
ฮัลโหล
เดี๋ยวฮัลโหลปากมันจะไม่ดี
ปากก็เป็นโอ
<laughs> เอาวิดีโอโบกไม้โบกมือ
วิดีโอ เอาท่าไหนโทรศัพท์ไหมโทรศัพท์ไหม โอเคทำท่าโทรศัพท์ก่อนนะคะทำท่าโทรศัพท์ก่อนนะ
เคลื่อนไหวได้ครับเคลื่อนไหวได้
ฮัลโหลเฮ
ฮัลโหล
เฮเฮเฮ ปากจะได้เฮไง
อ๋อ
อีกทีห อันนี้อะไรเฮฮานะ
เฮฮาครับ
หนึ่ ง สอง สามเฮ
สวยงามตามท้องเรื่องครับผม
เราก็เขย่งมากๆเลยไม่รู้ว่าจะเห็นเราหรือเปล่านะคะ
ครับผมโอเค
โอเค
ขอบคุณท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับ
ขอบคุณค่ะผู้บริหารจาก AIS นะคะรวมไปถึงแกรมมี่ด้วย
แล้วก็ ครับผมขอบคุณกันและตั้มด้วยนะแล้วก็ขอบคุณผู้โชคดีทั้ง70 คน
ใช่หวังว่าครั้งหน้านะคะมีโอกาส ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ เขาไล่หนูออกอ่ะ ระหว่างที่ทุกคนนะคะถ่ายภาพไปนะคะตอนนี้เก็บภาพบรรยากาศแห่งความสุขกันไปนะคะหมดหน้าที่ของเดียกับออฟในวันนี้แล้วนะคะ
ครับผม
ขอบคุณทุกๆคนมากเลยขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ โปรดจงรู้ว่าเธอยังมีฉัน
เป็นเพลงแห่งการอำลา
อยู่ตรงนี้ที่เดิมในใจ
มีเพลงเศร้ากว่านี้อีกไหมคะอยากได้จังเลยอ่ะ
เธออีกต่อไป ความรัก ผิดท่อนเลย เธอเหล่านี้ ฉันคงไม่ปล่อย จะรั้งไม่ให้เธอไว้ อย่าง ฉัน พร้อมกันครับทุกคน
เก็บรักฉันไว้ในใจเธอก่อน
ท่อนต่อไปครับผม
ฉันยังไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่
จะเริ่มต้นใหม่ต้นใหม่ต้นใหม่
ฉันไว้ในใจเธอก่อน ฮัลโหลท่านใดที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดินขึ้นเรือข้างบนได้เลยครับตอนนี้เรือเราเทียบท่าแล้วนะครับเรือเราจอดได้ไม่นานนะครับเพราะว่าจะมีเรือลำอื่นค่อยทยอยเข้ามาจอดที่ท่านี้อยู่ทุกๆ10 นาทีนะครับฉะนั้นแล้วใครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเก็บสัมภาระให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดินขึ้นด้านบนได้เลยนะครับตอนนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือในวันนี้นะครับ เดี๋ยวศิลปินจะลงแล้วนะครับทุกท่านรีบออกเลยนะครับเพราะเดี๋ยวพอศิลปินออกเรือก็ออกนะครับพยายามดูที่โต๊ะดูที่เก้าอี้ด้วยนะครับ มีลืมกันทุกกรุ๊ปเลยนะครับขอให้พวกเราด้วยดูแลความเรียบร้อยด้วยนะครับในส่วนของสิ่งของมีค่านะครับ ถ้าได้เสร็จเรียบร้อยแล้วรบกวนเชิญขึ้นท่าได้ด้านหลังนะครับ
กล้องนี้นะคะ
วันนี้น้องต้องเดินทางไปต่างจังหวัดด้วยครับ ได้มีงานต่อครับวันนี้ ถ้าได้เสร็จแล้วทยอยขึ้นได้เลยนะครับเพราะว่าเวลาเรามีจำกัดเห็นเรือข้างๆไหมครับเขาเข้าคิวต่อไปฉะนั้นแล้ว เรารบกวนขึ้นนิดนึงครับเพราะเขาให้ลำละ10 นาทีเท่านั้นนะครับสำหรับท่านี้
น้องเดินไปทางนี้แล้ว
โทษนะครับ
เขาไปรอข้างหน้า